เป็นไงบ้างไฟต์นี้น้องชาย
ก็ซ้อมเต็มที่ครับผม
เต็มที่เต็มถังเต็มสูบ
ครับ
สรุปเราต่อยกับใครเนี่ยแน่เนี่ย
ต่อยกับฟุกน้อยครับ
ฟุกน้อย เป็น คู่ที่เราอยากจะเจออยู่แล้วใช่ไหมพี่เห็นเราแชร์โพสต์ของพี่อยู่บอกว่าบอกว่าอยากเจออยู่เหมือนกัน สมใจอยากเลยทีนี้
ก็อยาก
แต่ ต่อให้เขาสองปอนด์เป็นไงบ้าง
ก็
หนักใจไหม
ก็มีนิดหน่อยครับเพราะน้องช่วงช่วงหลังน้องเขาก็สดด้วยครับห้าวด้วย
ลูก เขาจะสูงกว่าเราไหมเขาใหญ่กว่าปะ
สูงสูงกว่าผมครับ
สูงกว่าแล้วต่ออีกสองปอนด์
ครับผม
เหนื่อยนะแบบนี้นะ อะแต่ว่าถ้าไม่ต่อยฟุกน้อยก็หาคู่ยากนะเราอะ
รอดูครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างฟอร์มหลังๆ
ก็ชนะ ก็หลายไฟต์อยู่
ชนะใครบ้างจำได้ไหมเอาเอามาสักสามไฟต์หลัง
ก็เสมอแสงมณีแล้วก็ก่อนหน้านั้นชนะ ดวงสมพงษ์
เออคือไม่แพ้ใครเอาง่ายๆไม่แพ้ใครเลยกี่ไฟต์ละประมาณ
ครับ แปดไฟต์ครับ
แปดไฟต์ไม่แพ้ใครชนะเจ็ดเสมอหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ถูกป่ะโอ้โห เออเออเออพูดถึงไฟต์ล่าสุดหน่อยที่เสมอแสงมณีเป็นไงบ้าง
ครับ ก็แล้วแต่มุมมองครับต่างคนต่างมองว่าตัวเองชนะ
เราอ่ะมุมมองเราคิดว่าเราน่าผ่านไหม
ก็น่าผ่านครับ
น่าผ่านเพราะ
ก็ว่าออกอาวุธแม่นกว่าครับ
แข้งซ้ายเข้าเป้ามากกว่า
ครับผม
อ๋อแต่กรรมการให้เสมอก็โอเค
ครับก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ไม่ได้โวยวายอะไร
ครับผม
อีกสักทีดีไหมกับพี่พี่บอล
ก็ได้ครับขอให้มีรายการต่อ
ขอให้มีรายการเอาเป็นว่าถ้าเกิดผ่านฟุกน้อยแล้วก่อนแล้วกัน
ครับ
ไฟต์นี้เจอเจอฟุกน้อยต่อยยังไงดี
ก็ ไม่ประมาทครับเพราะว่าน้องเขาก็ศอกดีหลังๆมีลูกเด็ดขาดตลอดครับ
ไม่ประมาท อืม อืมเขามีศอกนะ
ครับผม
เป็นไงมันจะป้องกันยากไหมศอกไปเนี่ย
ก็เราก็ต้องป้องกันป้องกันให้ดีครับ
เออพลาดไม่ได้เนาะ
พลาดไม่ได้ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยฮะ
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับไฟต์นี้ก็ซ้อมเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม
เพื่อที่จะดับน้องให้ได้ครับ
จะดับซาบฟุกน้อยโอเคขอบคุณครับ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากจะลุ้นมวยกับผมมีครบเลย ทั้งมวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก อยากจะทิ่ม อยากจะแทง อยากจะออกตัวกลางอากาศ ครบจบที่เดียว แอดไทเกอร์ตองเก้าครับ แอดไปเลยนะครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าใส่แอดข้างหน้าตามด้วยไทเกอร์ตองเก้า แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้า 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 แอดไทเกอร์ตองเก้านะครับ เรื่องของการบริการผมยินดีรับใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็เอกชุมพรการันตีเลยครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านไม่มีตกหล่น นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ของท่านย้ำว่าไม่ให้ตกหล่นไม่มีตกหล่นแน่นอน ติดมือถือท่านไว้หน่อยครับ แอดไลน์ไปครับ แอดไทเกอร์ตองเก้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ